โครงงานสิริสวัสดิ์พรหมวานตักบาตรทุกอังคาร เป็นโครงงานที่ช่วยแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน ที่มีแนวโน้มในการตักบาตรลดน้อยลง อันเป็นผลเนื่องมาจากโอกาสในการทำบุญตักบาตรและสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน กลุ่มแกนนำจึงคิดกระบวนการการตักบาตรขึ้นภายในโรงเรียน โดยมีการนิมนต์พระสงฆ์มารับบาตรทุกเช้าวันอังคารก่อนเคารพธงชาติที่บริเวณลานธรรม ทั้งนี้กลุ่มแกนนำได้จัดเตรียมสถานที่และอาหารแห้งสำหรับจำหน่าย และมีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและคุณครูมาร่วมพิธีการตักบาตรค่ะ
โครงงานนี้สร้างกระบวนการทำซ้ำทุกอังคาร เปิดโอกาสในการทำความดี เป็นผลให้จำนวนคนร่วมตักบาตรเพิ่มขึ้นทุกอังคาร และจะเป็นประเพณีปฏิบัติในการทำความดีภายในโรงเรียน เพื่อเป็นการบูชาผู้ก่อตั้งโรงเรียนชลบุรีสุขบท คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์
เยาวชนไทยในปัจจุบันบริโภคสื่อที่ก้าวร้าว รุนแรง และผิดศีลธรรม ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี และการสื่อสารที่ไร้พรมแดน ทำให้เยาวชนไม่รู้จักการบริโภคสื่อที่ถูกต้อง กลุ่มแกนนำโครงงานเยาวชนค้นธรรมนำสื่อความดี โรงเรียนชลบุรีสุขบท จึงคิดกระบวนการเรียนรู้ในการบริโภคสื่อที่ถูกต้อง และรู้จักการผลิตสื่อที่สร้างสรรค์ เพื่อให้เยาวชนมีความรู้เรื่องการผลิตสื่อที่ดี และมีกระบวนการคิดแบบโยนิโสมนสิกา รวมถึงการเผยแพร่ภูมิปัญญาไทยที่กำลังสูญหายไปให้สังคมได้รับรู้
โครงงาน Rose Return เป็นโครงงานที่ใส่ใจในสภาพแวดล้อม โดยมุ่งเน้นไปยังขยะย่อยสลายยากคือถุงพลาสติก ปัจจุบันปัญหาปริมาณขยะประเภทถุงพลาสติกมีจำนวนมาก เนื่องมาจากการใช้ถุงพลาสติกอย่างสิ้นเปลือง ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรง กลุ่มแกนนำจึงแก้ปัญหาโดยการนำถุงพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วมารีไซเคิล ดอกกุหลาบจึงเป็นผลผลิตชิ้นแรกของโครงงาน วิธีการผลิตเริ่มจากการออกแบบกลีบดอก การตัดกลีบดอก พันก้าน พันสำลีที่โคนดอก ประกอบกลีบ พันเทปที่โคนก้าน และติดใบไม้ ดังนั้นโครงงานนี้นอกจากจะทำให้นักเรียนรู้ ตระหนัก และใส่ใจในสภาพแวดล้อมแล้ว ยังทำให้รู้ถึงหลักธรรมที่สำคัญคือ ความอดทน ความรับผิดชอบ และความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย
โครงงานแชมพูแห่งความรัก คือโครงงานที่ทำแชมพูจากสมุนไพรในการแก้ปัญหาเรื่องเห็บหมัดและกลิ่นของสุนัข สมุนไพรมีหลายชนิด แต่เราเลือกใช้ใบน้อยหน่ากับว่านหางจระเข้เพราะใบน้อยหน่ามีสารอะนาโนนีน ที่มีสรรพคุณช่วยกำจัดเห็บหมัด ส่วนว่านหางจระเข้มีสารแอลโลลีน ที่มีสรรพคุณช่วยรักษาแผล และขนนุ่ม
จากการทดลองใช้แชมพูกับสุนัขแล้ว 2 สัปดาห์ สังเกตได้ว่าสุนัขที่มีเห็บหมัดลดลง มีขนนุ่มขึ้น สุนัขที่มีแผลก็จะบรรเทาลง ดังนั้นโครงงานนี้จึงสามารถช่วยลดปัญหาของสุนัขที่มีผลต่อคนกับสิ่งแวดล้อม และได้ปลูกฝังความเมตตาให้กับตัวเอง
โครงงานแมลงปอคุณธรรมคือ โครงงานธุรกิจคุณธรรม น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้การทำดีอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยการพึ่งตนเอง กิจกรรมของโครงงานประกอบด้วย การออกแบบผลิตภัณฑ์ การซื้อวัตถุดิบ การผลิตสินค้า การบรรจุหีบห่อ การคำนวณต้นทุน การตั้งราคาขาย การจำหน่ายสินค้า และการบันทึกบัญชี ระหว่างการทำงาน นักเรียนจะได้ร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา โดยจะได้รับความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมในเวลาเดียวกัน มีการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงทุกขั้นตอน
สัมมาชีวิตา เป็นหลักธรรมที่ใช้ในการบริหารรายได้ โดยนำครึ่งหนึ่งของรายได้ไปเป็นทุนหมุนเวียน ส่วนที่สองแบ่งออกเป็นเงินออมของคนทำงาน และส่วนสุดท้ายนำเข้ากองทุนทำดีเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไป ดังนั้น โครงงานแมลงปอคุณธรรม จึงสอนให้นักเรียนรู้จักพึ่งพาตนเอง ผ่านการทำธุรกิจ มีรายได้เลี้ยงตัว และสามารถแบ่งปันให้กับสังคมตามกำลังความสามารถ แล้วการทำดีก็จะยั่งยืน
โครงงานรักสัตว์รักสังคม เป็นโครงงานที่ใช้สุนัขและแมว เป็นสื่อกลางในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เรื่องความเมตตากรุณา ให้กับเด็กและเยาวชน โดยที่มีพวกพี่นักศึกษาสัตวแพทย์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร มาให้ความรู้เรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงขั้นพื้นฐาน เพื่อนำความรู้มาใช้ดูแลสุนัขและแมวที่เจ็บป่วย รวมถึงในบางเดือนจะมีการเปิดหน่วยทำหมันฟรี เพื่อเป็นการลดจำนวนสุนัขและแมวที่ถูกทอดทิ้ง ภายในชุมชนบางทรายของเรา ปัจจุบันนี้เราได้ทำหมันให้กับสุนัขและแมวไปกว่า 1,300 ตัว คิดเป็นมูลค่ากว่า 1,325,100 บาท ในขณะนี้เราได้ร่วมมือกับมณฑลทหารบกที่ 14 ค่ายนวมินทราชินี จัดสร้างสถานพยาบาล เพื่อใช้พักฟื้นให้กับสุนัขและแมวที่เจ็บป่วย และเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ